เก้า <laughs> อิหยังวะ
เกิดมาก็บ่เคยได้จักเทื่อ เกิดมาเราก็บ่เคยเห็นเงินห้าพันจักเทื่อ
ดีใจแฮงเลยบ่ลูก
โดย
โอ้อืมดีใจแฮงเลยบ่ลูก
โดย
<laughs> โดยอ่าเอื้อยก็ดีใจโดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบมาพ้อกับมุกดากับพี่แหละทุกคนเลยก็ได้อยู่ที่บ้านน้องแก้วกะมื้อนี้ทางมุกดาก็ได้เข้ามาหาทางน้องเพิ่นเนาะกะมื้อนี้ก็มาพร้อมครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมื้อนี้มุกดาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้อ้ายอาซีประเสริฐเนาะโดยก็อ้ายเพิ่นนี่ก็อ่าคนลาวเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะโดยกระทั่งมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจอ้ายหลายๆเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้มุกดาเป็นสะพานบุญให้ทางน้องแก้วเพิ่นเนาะอ่ะโอเคซะพ่อแม่พี่น้องก็บ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะ <laughs> โดยไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะตอนนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็อยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องคือมุกดามาก็เปิดสากอยู่พี่ได้เนาะก็สิย่างเข้าไปหาทางน้องเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นแหละทุกคนเลยโดยไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้ออ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน <laughs> อ่าอยู่เฮือนอยู่บ่เด้พุ่นน่ะทุกคนเลยมาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะมื้อนี้อ่าโตใส่เด้อยู่เฮือนอยู่บ่อันนี้อ่าพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จักเฮ็ดอีหยังเนาะโอ้อ่าโตจ๊ะเอ๋เอ้า <laughs> เด้อเด้อลูกสำบายดีสำบายดีเฮ็ดอีหยังลูกสิล้างหม้อโอ้ยตายใช้เป็นได้หม้อใหม่ยังบ่ทันได้ใช้บ่อีหล่ะ
จักน้องเราก็ขาย
อืมโอ้ล้างหม้อเฮ็ดกินหยังนี่อีหล่ะ
น้องเราก็มี
ต้มมี
โดย
แล้วว่าให้เจ้าล้างเออเจ้าหายโลดเธอน่ะนั่นเด้อกินแล้วก็ต้องล้างว่าสิอืม น้องเฮ็ดกินเอื้อยเป็นคนล้างบ่บัดนี้
เพิ่นลวกให้
อืมอืมๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกแรงบ่อีหล่ะ
เมื่อคืนนี้เพิ่น เราก็รู้ย้านมันตกก็ตกบ่แรง
อืมมื้อนี้ฝนบ่ตกให้แหน่คันฝนบ่ตกเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเอื้อยก็สิไปไปเว้านำอ้ายช่างเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้บ่เนาะเรื่องของน้ำ <laughs> ลุ้นอยู่ได้นี่เนาะรออยู่ได้นี่ <laughs> เอ้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้หักครึ้มแต่ว่าฝนบ่ได้ตกทุกคนเลยแต่ว่าเมื่อวานนี่หั้นตกตกลิ้นเนาะเมื่อวานนี่ อาเป็นจั่งใดได้ถังมานี่เก็บน้ำเก็บในก็คือสิคักกว่าเก่าอยู่เนาะอีหล่ะน้ำคือขุ่นแท้นี่อีหล่ะ
จักดิเราก็บ่รู้คือกัน
อืม
สองมื้อนี้แหละมันขึ้น
แต่ก่อนเด้ซะโอ้แต่ก่อนบ่ได้ขุ่นบ่อีหล่ะ
โดย
อืมอ้าวอีหล่ะอันเจ้าต่อไฟพุ่นบ่น่ะ
เรือนเราบ่มีไฟ
อ้าวบ่ได้มีไฟซะบ่
โดย
โอ้เจ้าอาศัยอันต่อนำแม่เฒ่าเจ้า
โดย
โอ้ไฟฟ้าไฟฟืนก็บ่มีทุกคนเลยแล้วได้ได้เสียนำเพิ่นทุกเดือนบ่อีหล่ะ
โดย เราก็เพิ่นเสีย
เพิ่นเสีย
เรา
เอ้าเจ้าเสียเบิดนะ
โดย เราเสียผู้เดียวเรา
เสียผู้เดียว
โดย
เอ้าคือเสียผู้เดียวอีหล่ะคือใช้นำกัน
จักแนวนั้นแหล้ว
ใช้ก็แต่ว่าเพิ่นให้เจ้าเสียบ่
โดย
อืมเอาๆฟ้าวล้างไปเดี๋ยวเข้าไปนั่งอยู่ทางในพู้นมื้อนี้คือเฮ็ดซบแดงจ้อยห้วยอยู่แท้มื้อนี้ <laughs> เออเอาไปบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ราวตากผ้า
บ่น่าสิมี
ใช้นั่งอยู่ไสล่ะไปนั่งอยู่พุอืม
แต่มันดำ
มุดหยังอะน่ะอ้าวนี่ไม้ให้เอื้อยแหน่บาดนี้เอามาแปลกๆเด้อมื้อนี้มีหมากระเบิดเด้อมื้อนี้นะอืมเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดอีหล่ะกินข้าวกินน้ำได้นี่ใช้ทานป้าไปไสบาดนี้
อยู่ใน
ไสน่ะอ๋ออยู่ในฮะไผคนข้าวให้น่ะอีหล่ะ
โดย อ้ายเรา
อ้ายโอ้เด้เราก็ยังขนอยู่เด้เราก็ได้
โดย
<laughs> เออกินข้าวกินน้ำเลยล่ะ
ยังข้าวเที่ยงกินแต่ข้าวเช้า ข้าวเช้าหาก็กินเก้าโมง
อืมหาก็กินหว่างเก้าโมงโอ้ข้าวเที่ยงก็ช่วงบ่ายพู้นแหละเนาะ
โดย
เออเป็นไฟฟืนไฟฟ้าน่ะเจ้าอันน่ะอันใช้นำแม่เฒ่าบ่ล่ะ
โดย
เออแบบของเจ้าเองน่ะมันบ่มีบ่
โดย
โอ้ ข้าวไผแพงบ่อยู่พี้ล่ะ
เราก็บ่รู้คือกัน
เออ แต่ละเดือนนี่เจ้าได้เสียช่วยเพิ่นบ่
โดย เราได้เสียผู้เดียวเรา
เสียผู้เดียว
โดย
ป้าเจ้าเสียเดือนหนึ่งเท่าใดน่ะ
บ่ได้หลาย
เดือนเท่าใด
ประมาณซาวปลายพัน บางเทื่อก็สิบเก้าคันไฟลง สิบเก้าพัน
อืมสองเรือนนี่บ่
โดย เราต่อไฟลงไปใส่ตาราง
เออ
ตอนเราดำนาตอนนั้นบัดมาค่ำพัดบ่มีไฟฟืนเฮ็ดกิน
อืม ก็ต่อนำเรือนแม่ตู้ลงไป
โดย
แต่ว่าต่อว่าเจ้าเป็นคนใช้
โดย
บ่ได้ออกครึ่งกันบ่ซั้นลูก
บ่
เอ้า เจ้าเอาเงินมาใช้ใช้จ่ายน่ะ
ก็คันแบบยามนั้นเราไปดำนาก็คันปะไว้ให้เพิ่นก็เพิ่นมาเก็บไฟ
โอ้ ปะไว้ให้เพิ่น
โดย
แล้วก็ไปดำนาแล้วก็ อั่น เอาเงินดำนาบ่มาให้เพิ่นน่ะ
โดย ซื้อข้าวแหน่ตอนนั้นก็
อื มแสดงว่าของเจ้าต่อไฟนำเพิ่นแต่ใดมาแล้วเนาะ เอื้อยคิดว่าเจ้ามีไฟพื้นไฟฟ้าเป็นของตัวเองเดะนี่
โดย
ได้นอกได้น้ำก็ต่อนำเพิ่นแม่ตู้ไปเลยเนาะ
โดย
อืม อือๆๆ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คิดว่าน้องเพิ่นมีไฟ อยากได้เป็นของตัวเองบ่ลูก
อยากได้
เป็นแนวใด ใช้นำเพิ่นมันเป็นแนวใดลูก
ก็ย้านเพิ่นว่าใช้ใช้แต่นำเพิ่น คันหาเงินได้พู้นแหล้วเราก็ <laughs> ว่าเราใหญ่พู้นแหล้ว
บาดเราใหญ่พู้นแหล้ว <laughs> บาดเราใหญ่แล้วเราสิ อั่น หามาใช้เองบ่
โดย
เออ โดย แต่คือตอนนี้ก็ยังขอเพิ่นใช้อยู่เนาะ
โดย
อืม อือๆๆ เป็นใดเอื้อยบ่ได้มาหาคิดฮอดคิดถึงอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอด <laughs>
เราท่าเบิดมื้อเลยมื้อวานนี้
ท่าเบิดมื้อ โอ้ย ดูตนดูตน โอ้ย เอื้อยก็อยากมาเมื่อวานนี้เอื้อยบ่ได้ไปไสเลยเมื่อวานนี้ เอื้อยอยู่เรือนเมื่อวานนี้ อืม
โดย
ก็คิดฮอดโตอยู่ <laughs> เป็นจั่งใด นึ่งถ่านบ่ได้ไปหาฟืน
สำบาย
สำบาย <laughs> สำบายเนาะ โอ้
โดย
ก็เพิ่นหาความสำบายให้เนาะก็สำบายตั่ว <laughs> คักแล้วแม่นบ่ เอ
โดย
อ ฝนตกก็บ่ได้ย่างเก็บฟืนแข่งฝนคือเก่าเนาะ
โดย
อืม ใช้เตาเด้ลูก จูบคักบ่เตา
โดย
จูบคักอยู่แม่นบ่
โดย
อืม อือๆ คักแล้วคักแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> คือสิดีใจเด้อเนาะ
โดย
<laughs> โดย อะ ก็มีแต่ว่า รอฝนเซาอีหล่าเอ้ย
โดย
อ่า ฝนเซาจักได้มื้อสองมื้อ เดี๋ยวออกไปนี้เอื้อยก็สิไปถามทางอ้ายช่างเพิ่น ก็คือว่าฝนบ่ตกหาเพิ่นสิพร้อมมื้อใด
โดย
อืม เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ว่ารอ อ่า มันแดดจักสองสามมื้อ แต่ว่าแต่ก่อนเพราะตอนนั้นก็ฝนตก เดี๋ยวถ้าว่าเพิ่น อ่า เพิ่นพร้อมมื้อใดก็สิบอกให้เพิ่นมาเฮ็ดมื้อนั้นเนาะ
โดย
อืม <laughs> ดีใจบ่
โดย
อาเป็นจั่งใดเงินคำใช้ล่ะยังมีใช้อยู่บ่
โดย
อืมคันเจ้าได้เงินมาแล้วเจ้าเก็บเองบ่หรือไว้ไผ
เก็บเอง
เก็บเอง
โดย เราพาสิ ใส่ก็ถือไปนำ
ไปไสก็ถือไปนำอืมแล้วน้องเคยขอเงินนำโตอยู่บ่อ้ายเดะซะ
โดย ขนมเพิ่นก็ได้กิน บ่ เพิ่นก็หาเองเพิ่น
อืมแต่ว่าคันคือว่าอันคือน้องนี่ส่วนหลายจะจะบ่ได้อันค่อยขอเงินนำเจ้าแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้โดยแล้วถ้าเวลาอันได้เงินแบบว่าอันอ้ายเอื้อยเอามาให้เดะซะได้อันได้ปันพ่อตู้แม่ตู้ใช้อยู่บ่
บ่
<laughs> ก็มีแต่อันเอาไว้ใช้เองเด้เนาะ
โดย
โดยพู้นน่ะแม่ตู้อ่าสำบายดีเด้อแม่ตู้โดยเจ้ามาแต่ไสอันนั้นเออไปไสบาดนี่เออเออๆเอาๆ <laughs> โดยเออก็ถือว่าเงินคำนี่คือเจ้าเก็บเองเลยแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้โอ้ดีๆๆๆก็ <laughs> ได้ยังอยู่บ่ซะเงินใช้ซุมื้อนี้
ยัง
ยังหลายบ่เดี๋ยวสิขอมาใช้นะนี่ <laughs> เออเออๆเอาๆก็มื้อนี้ก็แจ้งข่าวดีโตคือเก่าอีหล่าเอ้ยอืมก็ก็ถือว่าอ่าเข้ามารัวๆเนาะช่วงนี้เนาะ
โดย โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
ตัวมีหยังตัวว่าเอื้อยสิเอาหยังมาให้โตบ่จัก
โดย
<laughs> โดยอ่าก็มีทั้งแทนๆๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ่าก็มีเงินมาให้สองพันเอาไปคุยหรือไปเหมาะ <laughs> เอาว่าหยอกว่าหยอกว่าหยอกเนาะก็มื้อนี้เอื้อยก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้อ้ายศรีประเสริฐก็ทางอ้ายเพิ่นนี่ก็น่าจะเป็นคนลาวเรานี่แหละแต่ว่าน่าจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอืม
โดย เออ
เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้เอื้อยได้ที่เอื้อยได้เผยแพร่คลิปวิดีโอออกไปเนาะเพิ่นก็ดูตนสงสารโต
โดย
อืมเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้เอื้อยเป็นสะพานบุญให้โต
โดย
โตว่าเท่าใดนี่น่ะ
ห้าพันบาท
<laughs> รู้อยู่เนาะจ้ะ
โดย
อ่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางมุกดาก็ดีใจดีใจนำน้องแก้วเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็ถือว่าช่วงนี้ก็มีผู้ใหญ่เข้ามาเรื่อยๆเนาะอืม
โดย
ก็มื้อนี้ก็ทางมุกดาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายศรีประเสริฐก็เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้ทางสาวมุกดาก็ห้าพันบาทเนาะก็ทางมุกดาก็สิได้มอบให้น้องเพิ่นเลยอ่าคือเอื้อยบ่ได้แวะตัวเมืองเอื้อยก็ก็เลยบ่ได้แลกมาให้โตเนาะคันคือว่าโตสิไปซื้อไปหยังก็เอาไปอ่าแลกแบบร้านใหญ่เด้ออีหล่าเด้อ
โดย
ให้อีหล่า
ขอบใจเด้อ
โดย <laughs> อาใช้เป็นอยู่บ่นี่
เป็น
เป็น <laughs> เป็นน้อยโพดเด้อเนาะ
<laughs>
<laughs> ป๊า ไปถามดูเคยได้อยู่บ่นี่
บ่ บ่เคยเห็นซ้ำ
บ่เคยเห็นซ้ำ
โดย
อา อ้าวคือรู้ยอดจำนวนเงินซะ
อ้าว เราก็เห็นเพิ่นจก เพิ่นจ่ายอยู่ในร้านเพิ่น เราก็ให้รู้
เออ ก็เลยรู้ว่าอันนี้ใบพัน
โดย
อ่า แล้วคือรู้ว่ามันเป็นห้าพันซะ
อ้าว เพิ่นบอก
เออ แม่นยะ
เราก็เรียนหนังสือเราก็
มันมีห้าใบเนาะ <laughs> หยอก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 เนาะ อีหล่าได้เรียนอยู่บ่อีหล่า
บ่ เดี๋ยวนี้บ่ได้เรียน เราออกแล้ว แต่กี้เราเรียน
อืม เจ้าเรียนฮอด อั่น ป.ใดอะน่ะ
ม. หนึ่ง
ม. หนึ่งโอ้
โดย
ก็แสดงว่าความรู้นี่ก็หลายเติบอยู่เนาะอีหล่าเนาะ
โดย
อืม อือๆๆ อาซะก็ก่อนอื่นก็ให้ทางอีหล่า อ่า ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายศรีประเสริฐเนาะอีหล่าเนาะ เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจก็เพิ่นก็ดูตนสงสารเจ้า
โดย
ส่งเงินส่งคำมาให้เนาะ ก็
โดย
อ่ะขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่อีหล่าเอ้ย อืม
ขอบบุญขอบคุณอ้ายศรีประเสริฐเด้อที่ส่งเงินมาให้น้อง ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้ให้มีเด้อ ไปไสก็ขอเดินทางปลอดภัย ที่เพิ่นเอาเงินมาให้น้อง ก็ขอให้เพิ่นได้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
อืม
ขอบใจสาวมุกนำที่เอาเงินมาให้น้อง ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดยอีหล่า
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้ให้มีเด้อ สาธุ
สาธุเนาะ อา ดีใจแม่นบ่อีหล่า
ดีใจ เกิดมาเราก็บ่เคยเห็นเงินห้าพันบาทจักเทื่อ บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้เงินห้าพันบาท
ฮะ <laughs> โอ้ ดูโตนดูโตนโอ้ยอีหล่าเอ้ยแบบ อา เก็บไว้เก็บไว้ อืม ใส่ถุงไว้เนาะ ก็คือเว้าหั้นแหละอีหล่าเอ้ยก็เพิ่นช่วยเจ้ามาเนาะ ก็เห็นคุณงามความดี ความกตัญญูเจ้า เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเนาะ อืม คือเอื้อยก็ได้เป็นสะพานบุญให้เอื้อยก็คือเพิ่นนี่ก็ได้ อ่า ส่งมาให้เอื้อย เอื้อยก็สิ อ่า ขอบบุญขอบคุณเพิ่นคือกันเนาะ แต่ว่าคือเอื้อยก็อยากแนะนำเจ้าอย่างหนึ่งก็มีแต่ว่าเฮ็ดดีต่อไปเด้ออีหล่าเด้อ มีหยังก็บอกได้ใส่ฟัง
โดย
อืม น้องก็คือเว้าหั้นแหละก็ยังน้อยบ่รู้ อ่า ความ เพราะว่าอิหยังก็ต้องพึ่งเจ้า เจ้านี่ก็ส่ำว่าเสาหลักเนาะ อืมอ้ายเจ้าไปไสซะมื้อนี้
โดย อยู่เรือน มื้อวานนี้เพิ่นไปหาขี้ซี้มื้อวาน
อืม หาขี้จี้มาขายบ่
โดย
อืม คือว่าหั้นแหละคืออ้ายเจ้านี่ก็ค่อนข้างว่าเพิ่นก็ อ่า เป็นลำชายอยู่หั้นแต่ว่าเพิ่นดิ้นตัวนั้นเนาะ เพิ่นก็สิแบบบ่ส่ำเจ้าหั้นนะอีหล่า
โดย
ก็มีแต่เจ้าเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งไป เออ ก็เฮ็ดความดีต่อไป
โดย
ขยันขันแข็งเด้อ เอ
โดย
อ <laughs> ตาเก้าอิหยังวะนี่
เกิดมาก็บ่เคยได้จักเทื่อ เกิดมาเราก็บ่เคยเห็นเงินห้าพันจักเทื่อ
ดีใจแรงเลยบ่ลูก
มันล็อกแล้วปลดบ่เป็น
โดย
โอ้ อืม ดีใจแรงเลยบ่ลูก
โดย
<laughs> โดย อ่า เอื้อยก็ดีใจนำเจ้าคือกันเนาะอีหล่าเนาะ ก็มีแต่
โดย
คือเอื้อยเว้าหั้นแหละแบบว่าเพิ่นดูตนสงสาร เห็นความอดทน ขยันหมั่นเพียรเจ้า ก็มีแต่เจ้าก็เฮ็ดดีต่อไปเด้อ เฮ็ดนำเรือนนำซาน
โดย
นั่นนี่ก็เบิ่งทำความสะอาดเบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง เพราะว่าน้องก็ยังน้อยทุกคนเลย ก็คือสิบ่รู้จักอีโหน่อีเหน่พิสังเนาะ
โดย
อืม ก็มีแต่เจ้า ก็คือเว้าหั้นแหละช่วงนี้ก็คือบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
อืม รายได้ก็คือจะบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่า บ่แม่นมื้อนี้ดอก คือตอนนี้เลยเนาะ
โดย
อืม เพราะว่าแล้วยามดำนาแม่นบ่อีหล่ะ
โดยเพิ่นแล้วเบิดแล้ว
เออ เพิ่นแล้วเบิดแล้วก็คือบ่มีบ่อนหาแม่นบ่
โดย
โอ้ คือ <laughs> ดีใจที่สุดเลยแม่นบ่
โดย บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ โอ้
โดย
ย มาเด้อขวัญเอ้ย ลูกหล้าข้อย อืม แล้วเคยคิดอยู่บ่ว่าสิได้
บ่
บ่เคย
โดย
<laughs> เออ ดีใจทุกคนเลยเนาะ แบบว่า อั่น เพิ่นก็บ่เคยได้เงินหลายปานนี้จักเทื่อ อะ เอื้อยก็ถามความจากใจ สูงสุดเคยได้เท่าใด เป็นเงินของตัวเอง เคยมีเท่าใด
เคยฮอดแต่คันเก็บโฮเว่นโฮเว่นก็ฮอดแต่ห้าแสนสี่แสน
อ
สูงสุด
ื
คันว่าไปดำนาคุมื้อคุมื้อ
ม
คันว่าแบบบ่เจ็บหัวเจ็บหางก็
เจ็บหัวเจ็บหาง <laughs> เออ
โดยคันไปหาคุมื้อก็ได้แต่เท่านี้
ก็ได้แต่ส่ำนี้บ่ลูก
โดย
โอ้ คือไปเฮ็ดเวียกทุกมื้อทุกมื้อก็ได้แต่ส่ำนี้
โดย
สูงสุดนี่ห้าแสน
โดย
เออ ก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยแม่นบ่
โดย
มื้อนี้ก็บ่มีแล้วเขาแล้ว
อืม โดย
เขาแล้วแล้วดำนาเลย
พู้นน่ะแม่ตู้เพิ่นก็มานำทุกคน อ่า สำบายดีเด้อแม่ตู้ อ้าว เจ้าคือบ่มานั่งเทิงเตียงพี้
โอ้ย สบายดี
<laughs> โดยเจ้าไปไสอะน่ะ
เอ้ย หากิน
เออ หากินหยังน่ะแม่ตู้
หาเลาะเบิ่งเฮ็ด
เออ เห็ดออกบ่
โดย
โอ้ เห็ดหยังอะน่ะแม่ตู้
เอาเฮ็ดปู
โอ้ เห็ดปวก เคยได้แล้วบ่
เอาไปหาโซนมันแล้วมันบ่ได้แหละได้เฮ็ดจองจำดอก
โอ
แล้วไปหาลองเบิ่ง
้ก็เลยสิไปอีกบ่
โดย
โอ้ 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 เอา ๆ ๆ อ่ะ อีหล่าเด้ซะลูก ได้อยู่บ่ไปหาเห็ดน่ะ
เรายังบ่ได้ไป เราบ่รู้ซ้ำว่าเฮ็ดเนาะ
โอ้ยตาย
เห็นแต่เพิ่นเอาลงเฟซ
เออ เอื้อยกำลังสิว่า โอ้ อย่าลืมเด้อ เอื้อยมามื้ออื่น แกงท่าเอื้อยเด้อว่าซั้น <laughs> ยังบ่ทันรู้ซ้ำว่าเห็ดออกเนาะ
อืม
โอ้
จบเนาะลูกใจดี
อือๆ ฮะ
ใจดีลูก
ใจดีแบบใดแม่ตู้
ใจดีเว้าหูยิ้มๆมันใจดี
เออ คันหัวยิ้มๆน่ะใจดีบ่
ใจดีบ่แม่นหน้าไม้เฉพาะน่ะบ่ได้
เอ้า
อันนี้หูยิ้มๆโอ้
เออ <laughs> เออขอบใจขอบใจแม่เอ้ยเนาะก็คือว่าแหละอ่าเราได้ช่วยเหลือคนนั่นนี่เราก็เห็นผู้รับมีอ่ารอยยิ้มเราก็ดีใจเนาะ <laughs> ดีใจดีใจ <laughs> ก็มื้อนี้ก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้น้องแก้วเพิ่นแม่เอ้ยเนาะอืมก็เป็นแม่ตู้น้องแก้วบ่ลูก
บ่แม่เฒ่า
ดอง
เป็น
หมู
ผู้นั้น
แม่เฒ่า
เฮาเป็น
หมู่แม่เฒ่าเรา
โอ้หมู่แม่เฒ่าโอ้ย
เป็นดอกนะ
โดย
โอ้บัดนี้สิมาชวนแม่เฒ่าไปหาเฮ็ดนำกันบ่บัดนี้
หาย
<laughs> โดย
ไปเลยบ่ได้เป็น
เอออ่ะเดี๋ยวเข้าอีกประเด็นเรื่องหนึ่งก็คืออ่าเอื้อยอยากถามเรื่องฟืนเรื่องไฟนี่ของเจ้ายังบ่มีเป็นของตัวเองเลยติลูก
โดย
โอ้บัดเทิงเรือนก็บ่ได้มีบ่
บ่
มีแต่ตาราง
โดย
ที่ต่อมานี้
โดย เพิ่นแม่เฒ่าต่อลงมาให้
อืม โอ้บัดหทางเทิงอ้ายเจ้าก็บ่ได้มีตั่วซะบ่ได้ซุเพิ่นดอกเดียวเนาะบ่มีเนาะโอ
บ่ โดย
้อันที่เจ้านอนที่เจ้านอนอยู่พู้นน่ะคือเจ้าบ่มีไฟฟ้าบ่อีหล่ะ
เรือนแม่เฒ่าเรานะ เอ้อ เรานอนน่ะบ่มีไฟฟ้าแหน่ก็ฝนตกมันรั่วแล้วก็ไปนอนนำเพิ่น
แต่ว่าเรือนเจ้านั้นมันอยู่บ่ได้บ่อีหล่ะ
โดย
โอ้แบบมันมันเป็นแบบใดมันอันนั้นบ่
มันรั่วแล้วก็แบบมัน มันอยากหักแล้วนะ แบบน้องข้อย น้องเราแล่นลงแล่นขึ้นแล้วมันหักแล้ว
เรือนน่ะอยากหักน่ะ
<laughs>
ป๊า
มันเป็นอันนั้นนะ มันหลุบลง
มันลุบลง
โดยนะ ทั้งหมดข้างตรงย่างคันนี้
โอ้ก็เลยทั้งน้องทั้งนุ่งน่ะพากันลงไปนอนอยู่พู้น
โดย
อืมบัดนี้อั่นคือมีแต่อ้ายเจ้าบ่อีหล่ะนอนอยู่เทิงพี้น่ะ
โดย
โอ้ไฟฟืนไฟฟ้าก็บ่มีก็อาศัยนอนเรือนแม่ตู้เนาะ
โดย
อืมคือบ่มีตั้งแต่ใดแต่ใดมาแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าเป็นค่าไฟนี่เจ้าเสียทุกเดือนบ่อีหล่ะ
โดย
หรือว่าเปลี่ยนกันเสียกับแม่ตู้
บ่ มีแต่เรา
อ้าวเพิ่นคือนิ่งแท้เจ้าคันคือว่าเจ้าบ่มีเดะซะ
จัก ก็บ่รู้คือกัน
แต่ส่วนหลายเจ้าต้องได้เสียตลอดเลยแม่นบ่
โดย
เออคิดว่าอั่นเปลี่ยนกันเสียบ่แม่นเนาะโอ้อยากได้มาเป็นของตัวเองอยู่บ่
อยากได้
<laughs> แพงบ่อยู่พี้ค่าไฟแพงบ่
เราก็บ่รู้คือกัน
แพงแล้วเลยเดะเนาะ
โดย
อืมๆๆก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าน้องแก้วก็บ่ได้มานอนอยู่พี้แล้วว่ะ
โดย
เออคันมานอนอยู่พี้ก็มานอนบ่ได้เนาะมันรั่ว
โดย
คือยามแล้งยามหยังเจ้าก็ไปนอนอยู่พู้นเลยบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้อือๆก็มีแต่ไปนอนอยู่พู้นเลยเนาะ
โดย
อืม อ่าซะก็มีแต่ว่า ตอนนี้ก็บ่มีไฟฟ้าเนาะเรือนก็คือเห็นหั้นแหละก็เรือนก็โอ้ยก็หลังก็บ่น้อยบ่ใหญ่แต่ว่าสภาพเทิงเรือนก็คือสังเกตขึ้นไปนั่งกินหมูกระทะมื้อนั้นเนาะมันเซเบิดแล้วเนาะอีหล่ะ
โดย คันเราย่างแรงมันก็เคลื่อน
<laughs> เวลาลมมาแรงๆนี่มันสิบุดยึดบุดยึดเลยบ่อีหล่ะ
มันก็ตีงอยู่ มันหักตีงแรงก็ลงอยู่ตาราง
เออลงมาอยู่ตาราง
โดย
โอ้อืมๆๆก็มีเรือนก็ส่ำว่าบ่มีเนาะบ่ได้อยู่ไปอยู่นำเพิ่น <laughs> อ้าวแล้วเวลาเจ้าไปอยู่พู้นน่ะเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ซะ
อือ อืม มีแต่น้าบ่าวเราเว้า เว้าใส่น้องเรา คันน้องเราหยอกกัน
เว้าแนวใด
เว้าว่าหนีแม่แนวนั้นแนวนี้
อืมเอาหยอกกันให้เนาะเพิ่นก็ร้ายเด้อเฮ้ยอืมก็บอกน้องนำเด้อ
โดย โดย
ใช้ผู้น้อยไปไสซะ
จักเดะเพิ่นไปหลิ้น
อืมอือ
เพิ่นไปเบิ่งรถคา
ๆรถคาอยู่ไสน่ะลูก
จักเดะ เราก็บ่รู้
โอ้โดยๆอ้าวจั่งใดก็อ่าคือเว้าหั้นแหละเนาะเอาไว้มื้อหน้าเดี๋ยวเอื้อยก็สิเข้ามาเบิ่งเดี๋ยวเอื้อยสิออกไปถามทางช่างเพิ่นก่อนเนาะเรื่องเฮ็ดห้องน้ำห้องในเจ้าหั้นแหละเดี๋ยวมื้อใดอ่าคันว่ามันแดดๆก็พากันเก็บไม้เก็บตอกเด้อลูกเด้อพากันเมี้ยนอ่าทางที่ให้มันอันมันแปลนเด้อนะหั้นเด้อ
โดย โดย
คันว่ามื้อใดฝนบ่ตกเด้อ
โดย
อ่าเพราะว่ามันเดินเจ้าก็จักสิเฮ็ดอยู่ไสเนาะแบบว่ามันมีแต่บ่อนร่อมๆทุกคนเลยก็อยู่ทางนี้ก็เป็นหน้าบ้านบัดอยู่ทางล่างพัดว่าใกล้น้ำสร้างเนาะอ่ะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกทุกคนเลยก็เฮ็ดเฮ็ดตามมีหั้นแหละเนาะอ่าห้องน้ำก็มันมันก็อยากอันนั้นแหน่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อยไปถามช่างเพิ่นก่อนว่ามื้อใดเพิ่นสิว่างมาแบบอ่าคันฝนบ่ตกจักมื้อสองมื้อแล้วเพิ่นสิมาเฮ็ดได้บ่อิหยังอ่าเอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เอออ่าสำบายดีป่ะลุงเด้อลูก
สบายดี
เออแม่นสิว่าร้องไห้หลังกล้องแหน่เด้อดีใจแรง <laughs> โดยเอ้าๆอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องทางมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะโดยทางมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายศรีประเสริฐเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้มุกดาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดขี้เดียดจังใดอย่ามีมาใกล้ขอให้อ้ายร่ำอ้ายรวยบ่ให้ซวยจักเทื่อเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจนเหลือจ่ายกินบ่บกจกบ่ลงขอให้อ้ายทำธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานขอให้อ้ายพ้อแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุเนาะทางมุกดาก็ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะโดยท้ายนี้มุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี